อันนี้จะเรียกว่าเป็นอาหารไทยโบราณไหมฮะ
ก็จริงๆอาหารไทยเนี่ยนะคะมันก็มาจากแต่โบราณหมดนะคะนะคะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราคุ้นเคยเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันจะเป็นเมนูที่เราซ้ำซากเช่นแกงเขียวหวานต้มยำกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะพะแนง
เออมันก็จะเป็นเดิมๆ
เดิมๆค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางพี่ก็พยายามหาเมนูซึ่งจริงๆมันก็มีมันก็เริ่มต้นมาเหมือนกับพวกแกงเขียวหวานต้มยำกุ้งอะค่ะคือมีมาแต่โบราณแต่ว่าทุกวันนี้มีคนทำน้อยนะคะน้องๆก็เลยไม่รู้จักพี่ก็เลยอยากจะนำเอาอาหารเนี่ยค่ะที่มันมีอยู่
ค่ะ เออ ค่ะ
มีคนมามีคนมา
แล้วในโบราณเอามานำเสนอใหม่ค่ะ
ค่ะ อ๋อหัวหน้าคะแขกรับเชิญยังตอบไม่จบเลยค่ะ
ค่ะ
ผมฟังอยู่ตลอด
<laughs> อันที่คุณอั๋นกำลังจะชิมเนี้ยคือ
มันดูดี
ค่ะ
อะไรคะ
มากจนผมต้องก้ม
ค่ะ
คือ
เป็น
ตรงมา
อะไรอ่ะ
จริงๆอันนี้เป็นอาหารเอาไว้ทานเป็นกับข้าวนะคะเรียกว่าทอดมันกุ้งไทยค่ะ
ฮะ
ทอดมันกุ้งไทย
ค่ะ
แสดงว่าที่โรยอยู่ข้างหน้านั่นคือมันกุ้ง
ใช่ค่ะมันกุ้งผัดค่ะ
โอ้ มันกุ้งผัด
ค่ะใช่
เธอ
แล้ว
ค่ะ
มาช้าแต่เธอยื่นจานมารอ
แล้วอันลูกๆเนี่ยล่ะคะ ลูกๆคือ
คือตัวทอดมันกุ้งค่ะ
ทอดมัน
ค่ะ
อืม
กุ้ง
เข้าใจว่าทอดมันกุ้งอันเนี้ยนะคะจริงๆเนี่ยพี่อ่านครั้งแรกเนี่ยมาจากตำรับอาหารปู่ย่านะคะของโบราณ
ค่ะ
แสดงว่ามันไม่ใช่ทอดมันกุ้งแบบทอดมันกุ้งที่เราเคยทาน
ของ ค่ะทอดมันกุ้งที่พวกน้องๆทานอยู่ทั่วๆไปที่เราทานกับน้ำจิ้มบ๊วยหวานเนี่ยนะคะจริงๆคือทอดมันกุ้งแบบจีนค่ะ
เออ
อ๋อเหรอนั่นคือจีนนะฮะ
ค่ะ จีนค่ะแต่อันนี้เป็นทอดมันกุ้งที่ทำด้วยปู่ย่าตายายของเราค่ะแบบไทยค่ะ
แบบไทย อ๋อแล้ววิธีการทำสูตรต่างๆเนี่ยคุณติ๊กไปเอามาจากไหนอะคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกค่ะว่าบางสูตรเนี่ยนะคะก็เอามาจากที่บ้านนะคะเราก็ทำทานกันมาในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
บางสูตรเนี่ยก็เรียนเพิ่มเติมค่ะแล้วก็บางสูตรใหม่ๆเนี่ยก็อ่านจากหนังสือหนังสือของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์นะคะ
ค่ะ
อย่างนี้ค่ะอย่างทอดมันกุ้งไทยเนี่ยพี่อ่านจากหนังสือพี่ก็เพิ่งรู้ว่าท่านเนี่ยน่าจะเกิดในรัชกาลที่สี่แสดงว่าอาหารอันเนี้ยทอดมันกุ้งไทยเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ต้องมีมาตั้งแต่อย่างน้อยรัชกาลที่สี่ที่ห้ามาแล้ว
หนูตื่นเต้นกับอันนี้จังเลยอ่ะ
อันนี้คืออะไร
อะไร
พี่อ่านพี่อ่านเลือก
อะฮะมันคือน้ำแกงอะไรอะ
อันนั้นอะไร
พี่อ่านทำอะไร
แกงจืดไข่นกกระสาค่ะ
ไข่นกกระสา
ค่ะ
แล้วมันคือไข่นกกระสาจริงๆป่ะฮะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเป็นไข่ที่คนโบราณเขาประดิษฐ์ขึ้นมาค่ะ
กระสา
แล้วจริงๆมันคือทำจากอะไรคะ
เดี๋ยวให้คุณอ่านลองชิมดูแล้วเฉลยสิคะว่าทำจากอะไร ลองชิมดูค่ะ
เธอเธอต้องกินลูกอัณฑะลิงแน่
นั่นน่ะฉันนึกในเธอเชื่อไหมว่าฉันนึกในใจเลยว่าต้องเป็นอะไรแบบอย่ามาเฉลยทีหลังเป็นเช่นนั้นนะฮะ
ๆ อ่ะ ลองค่ะ
ค่ะ
ก็คือไข่อ่ะทำไมอ่ะ
มันคือไข่เค็มค่ะ
อืมคือไข่เค็ม
คือไข่เค็มค่ะ
อ๋อ
กำลังจะเล่าว่าแกงจืดไข่ไข่ไข่นกกระสาเนี่ยนะคะ
แต่ไม่เค็มนะไข่เค็มแต่ไม่เค็ม
ค่ะ
ตอนที่พี่อ่านเนี่ยพี่อ่านมาจากตำราอาหารของท่านผู้หญิงกลีบท่านก็แนะนำให้เอาไข่แดงเนี่ยค่ะมาปั้นเสร็จแล้วก็เอาแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าเนี่ยค่ะมานวดแล้วก็หุ้มไข่แดงแล้วก็เอาไปต้มค่ะ
ก็เลยทำเหมือนกับเป็นไข่ปลอม
ไข่ใช่ค่ะทำให้เหมือนรูปร่างเหมือนไข่นกกระทาค่ะ
อืม แซงว่ามันเป็นไข่
ใช่ค่ะใช่
อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็สงสัยค่ะคืออะไรคะ
อันนี้เป็นน้ำพริกพริกไทยสดค่ะ
อื
น้ำพริกชนิดนี้เนี่ยนะคะเราเนี่ยโขกเอาพริกไทยสดเนี่ยนะคะมาแกะเป็นเม็ดนะคะโขกกับกระเทียมนะคะกะปิแล้วก็มาดันโดยลดความเปรี้ยวจากมะดั
ม
นะคะโดยไม่มีไม่มีมะนาวเลย
อืม
ตัวนู้นอีกล่ะคะที่เป็นสามเหลี่ยม
ค้างคาวเผือกค่ะ
เผือกทอด
ใช่ค่ะเผือกหุ้มไส้แล้วก็ไปทอด
อืม ไส้เป็นไส้อะไรคะ
ไส้ข้างในเนี่ยนะคะเราเอากุ้งเนี่ยค่ะนะคะเอาเนื้อกุ้งเนี่ยค่ะเอามาผัดกับรากผักชีกระเทียมพริกไทยแต่ผัดด้วยกะทิแล้วเราก็ใส่มะพร้าวขูดขาวคั่วลงไปผัดด้วยปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บให้ออกรสหวานเค็ม
อืม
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 แล้วเมนูนี้ล่ะคะ
ค่ะ แซงว่ายำไข่เต่ามังคุดค่ะคน
คือแสดงว่ามีมังคุดด้วย
ใช่ค่ะ
ว้าวแล้วก็มีไข่
อุ้ยไม่เคยทานอ่ะ
มีไข่ด้วยค่ะ
แต่ไข่เป็นไข่อะไรคะไข่
อืม
เป็นไข่ไก่ค่ะ
ไข่ไก่ อ๋อ
ที่เราต้มเหมือนกับไข่ย่างมะตูมอะค่ะแต่ให้มันค่อนข้างเหลวให้มันมีเนื้อหนึบนิดนึง
แล้วก็ไม่ใช่แค่อาหารแต่ว่าขนมก็เป็นขนมโบราณ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยอย่างอันเนี้ยน่าทานน่าทานอันนี้คือ
ค่ะ ชื่อสังขยานวลละมุนค่ะ
ดูสิมีปิดทองด้วยอ่ะแล้วต่างจากสังขยาทั่วไปยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ สังขยาทั่วไปที่เราทานกับข้าวเหนียวมูนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ลักษณะเนื้อเนี่ยมันจะแน่นๆนะคะแล้วก็หนักๆเนี่ยนิดหนึ่งเพราะว่าเพื่อจะให้ทานกับข้าวเหนียวได้ทีนี้ค่ะพอดีพี่ก็คิดว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะเด็กไทยเรารุ่นใหม่เนี่ยก็นิยมทานอาหารต่างประเทศเราก็พยายามทำขนมเนี่ยให้เหมือนกับขนมของต่างชาตินิดนึงนะคะคือให้มันละลายในปากทานง่ายๆ
อืม
อืมอืม
นะคะอยากให้ลองดูค่ะ
เหมือนพุดดิ้งอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะเหมือนเคนบูเร่ค่ะ
อ๋อ
พี่อ่านเป็นยังไงบ้าง
ให้ค่ะ
ละลายเลยละลายจริงๆคือแบบอะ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 ไรนวลเนียนอะไรนะฮะ
เอาไหม
สังขยานวลละมุนค่ะ
สังขยามันคือชื่อนั้นเลย
สังขยานวลละมุน
มันคือสังขยาที่นวลนวลละมุนกว่าสังขยามันเหมือน
ค่ะ
พี่ตั้งชื่อมาเพราะว่า
มันเกือบจะเหมือนแบบวิปครีมที่
ขอบคุณค่ะ
อยาก
เบาๆอ่ะ
ค่ะ
เออ
ตั้งชื่อขนมตามลักษณะขนมอะค่ะ
ชอบ ตายแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยทุกอย่างเลย
ร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ที่ไหน
ไปกินที่ร้านกันเลยดีกว่า
ร้าน ค่ะร้านแสนสำราญนะคะอยู่ติดริมคลองแสนแสบค่ะอยู่ในซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดแต่ถ้าพูดดีๆก็คือว่าอยู่ข้างหลังมหาวิทยาลัยสาธิตประสานมิตร
ค่ะ
ประสานมิตร
นะคะอยู่หลังมสวค่ะ
อุ้ย
นะคะ
อ่ะเปิดกี่โมงปิดกี่โมงมีปิด
เป็นคอนเสิร์ต
เดี๋ยวเย็นนี้ไปกินเลย
วันไหนไหมฮะ
ที่ร้านเนี่ยค่ะเปิดเอ่อ
อร่อยมากเลยอ่ะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะจนถึงประมาณสามทุ่มสามทุ่มครึ่ง
ที่ต้มยำอมรินทร์